สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลเคลีกอูซานฮุนไดครับพ่ายกับด้านอินชอนยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองแทจอนทิซีเซ่นเสมอกันด้านชอนบกฮุนไดมอเตอร์ไปสองประตูต่อสองชูวอนซัมซุงบูวิ่งเสมอโปฮังสตีลเลอร์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและ เอฟ ซี โซเอาชนะด้านชูวอนซิตี้ไปเจ็ดประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ครับ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสพ่ายกับด้านมาชิดาเชเวียไปหนึ่งประตูต่อสี่เซเรโซโอซาก้าเอาชนะด้านโอมิยะอาดิยาไปสามประตูต่อหนึ่งคอนโซเลซัปเปาโลเอาชนะด้านวาป้าโออิตะไปห้าประตูต่อสองคาชิวะเรโซเอาชนะด้านโตโกชิมะวอติสไปสองประตูต่อศูนย์นาโกย่าแกมปัสเสมอเวกัสเซนไดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โชนันเบเมเล่เอาชนะด้านของฟาเจโน โอคายาม่าไปสองประตูต่อศูนย์ อุระวะเรดไดมอนด์เอาชนะด้านของมอนเตดิโอยามากะนะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์โคชิยูไนเต็ดเอาชนะด้านโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์อวิปาฟุกุโอกะเสมอ เอฟ ซี กิฟูนะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอฟ ซี โตเกียวเสมอโตเกียวเวอร์ดี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคาชิมะแอตเลอร์เสมอ เวนฟอเรสโกฟุไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคาวาซากิฟอนตาเล่เอาชนะด้านของมิโตะฮอตลีฮอตไปสองประตูต่อหนึ่งซานเฮเฟ่ฮิโรชิมาพ่ายกับทางด้านของโทชิกิเอสซีไปศูนย์ประตูต่อสอง คาเตเลโตยาม่านะครับเสมอนิงาตะไปสองประตูต่อสองจูบิโรอิวาตะพ่ายกับด้านวิโซโกเบไปสองประตูต่อห้าและซากันโตสุนะครับเสมอกันด้านของคุมาโมโตะไปสามประตูต่อสาม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรฮาโปเอลลิซอนนะครับเอาชนะด้านของซิมสันคาร์ฟกาซิมไปเก้าประตูต่อศูนย์ บี ดี ยูมินนะครับพ่ายกับทางด้านของอาราเนียไปหนึ่งประตูต่อสอง โซลอสซ่านะครับเอาชนะด้านของเคลู เลตินะครับไปห้าประตูต่อหนึ่ง เอฟ ซี บาชอฟเอาชนะด้านของมูซาเลตนะครับไปสามประตูต่อศูนย์ มีโซโกวิเซตนะครับ เอาชนะด้านของพูนอกไปห้าประตูต่อสอง เซกัสนะครับเอาชนะด้านของ บี เค วี เอส ไปสามประตูต่อหนึ่งวิตเตอเรียซิคคอฟเสมอกับทางด้านของฮาราเรสกาเลเวไปสองประตูต่อสอง อี เอส เอ็ม ที เค นะครับเอาชนะด้านของเคนนะครับไปสี่ประตูต่อสามโบฮีเมียนเสมอกันด้านเทปลีบีนะครับไปสองประตูต่อสอง สเลด เอ เค นะครับเอาชนะด้านของปาซิเซ่ไปเจ็ดประตูต่อสาม เดนโมเซตเก้นะครับพ่ายกับด้านของดีออสเกียยอไปหนึ่งประตูต่อสองวาซาร์เอาชนะด้านของ เอฟ ซี เอส ที เค ไปห้าประตูต่อศูนย์ ลูบินคาซานพ่ายกับด้านเคียยาโซเวตอฟไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เกโอลี่ อี ที โอ นะครับพ่ายกับด้านของสลาเต้โมลาเซ่ใน หนึ่งประตูต่อสอง จี ดี ซาเวตครับพ่ายกับด้านวิลล่าเวอร์ดิเซ่ไปสองประตูต่อสาม แอล เค เอส โรดนะครับพ่ายกับทางด้านของโปกอนไปหนึ่งประตูต่อสี่วิลล่าคาคอฟพ่ายกับทางด้านของโปโลเนียไบตอมไปศูนย์ประตูต่อสอง ลิงบี้เสมอกับทางด้านของฮิลลีลอสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ โคโมพ่ายกับทางด้านจิลลิงแฮมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเลนดอฟอันถัดนะครับเอาชนะด้านของ เอฟ ซี โฮมบวกไปศูนย์ขอประทานไปครับสองประตูต่อหนึ่ง อุนเฮเวอรี่นะครับเอาชนะด้านของวัตแลนด์นะครับไปห้าประตูต่อหนึ่งอาฮุนนะครับเสมอทางด้านวีบอกไปศูนย์ประตูต่อศูนย์โฮเทนคิวนะครับเอาชนะด้านสโลวาโกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ มอสนะครับเอาชนะด้านของวาสไปสามประตูต่อสองโอโบโลนเคียฟนะครับพ่ายกับทางด้านของ เอฟ ซี ลิฟไปศูนย์ประตูต่อสอง โคบิสโกกรุ๊ปนะครับพ่ายกับด้านของ เค พี คาไซนะครับไปศูนย์ประตูต่อสามเฟยนูรอตเทอร์ดัมเอาชนะด้านขับวูดไปสองประตูต่อศูนย์ วีวีเวโลพ่ายกับด้านเอแซอักมายุวชนไปหนึ่งประตูต่อสอง บูดาเปสต์นะครับพ่ายกับด้านของ เคสเคเมตินะครับไปศูนย์ประตูต่อสองเบนฟิก้าเอาชนะด้านของเซาท์แฮมป์ตันไปสองประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี โลโคโมทีฟลิปซิกนะครับเอาชนะด้านของโพนิกนะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ลอตไว้นะครับเอาชนะด้านของกอตเทอร์เฟิร์สยุวชนไปหกประตูต่อศูนย์ชัตเตอร์โซลิกอนนะครับพ่ายกับด้านของอาราเนียวัส ดิคราฟนะครับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อินดิจานะครับเอาชนะด้านของโลเดาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ซังพอตเทนนะครับพ่ายกับด้านอูเปสไปหนึ่งประตูต่อสี่ปาร์คซิเซ่สองนะครับเสมอกับทางด้านของคาโปวาไปสามประตูต่อสามไวเดนบูกนะครับพ่ายกับทางด้านของโอเดนบอกไปสองประตูต่อสาม สนิกบุ๊คคอฟนะครับเอาชนะด้านของคามิโอทิซ่าไปสามประตูต่อหนึ่ง วิดีโอตันนะครับพ่ายกับทางด้านสโลวานลิสเบเลตไปหนึ่งประตูต่อสี่ อีวันซ่านะครับเสมอกับด้านของซีโอฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เอ็น เค พับลิคัมนะครับเสมอทางด้าน เอ็ม ที เค ฮังการเลียนไปสองประตูต่อสอง ฮัลลูซินนะครับพ่ายกับด้านของ จี เค เอส ยัสเซมวีเย่ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สลัสช็อกนะครับ เอาชนะของ จี เค เอส เบซาโตไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ คิปบัสเอาชนะของคัสซิตี้ไป หก ประตูต่อ ศูนย์ คาซิงบาซิคานะครับเสมอกันทางด้านของไนเลกิฮาซาไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะด้านลีดยูไนเต็ดไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ วาซาร์นะครับเสมอกันทางด้านของ กีไอมอส เอส ซี อี นะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ที เอส วี ฮันเบิร์กนะครับพ่ายกับทางด้านของโพยาไป สอง ประตูต่อ สาม แม็กวาซาแบกนะครับพ่ายกับทางด้านของ เอฟ เค ซิกซีลีดาไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง เอฟ เค บูฮูมินนะครับเสมอกับทางด้านสวานไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ บานสโคนะครับพ่ายกับทางด้านของไวคอฟไป สอง ประตูต่อ สี่ เอฟ ซี โบฮีเมียนนะครับเอาชนะด้านของ เอฟ เค โคซิกไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ทาทันนะครับเอาชนะด้านของ วี ที เจ มาตินไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง เอฟ เค มาสทาบอสโกเอาชนะด้านของปาดินไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โซโคนะครับพ่ายกับทางด้านของวาต้าไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง ในเกเซย่านะครับถ้าผมอ่านผิดขอประทานอภัยนะครับเสมอกันทางด้านของซอมบายี่นะครับไป สอง ประตูต่อ สอง เอฟ ซี เบอร์เวดลินนะครับเอาชนะของดีออสเกยอไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ออสเตรียลัตเตนัวนะครับเอาชนะด้านของดอนเบิร์นไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ เลพอนนันสองนะครับเสมอกันทางด้านของ เอ็ม เค เอส North ไป สอง ประตูต่อ สอง เอส อาร์ โดนัวเฟลนะครับเอาชนะด้านของเทสวอเดอร์ไป หก ประตูต่อ ศูนย์ พี เอ โอ เค ซาโลนิก้าเอาชนะด้านลาซิงเกงไป สาม ประตูต่อ สอง วัตเฟลนะครับพ่ายกับด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป ศูนย์ ประตูต่อ เจ็ด สปอร์ติ้งบาก้าเอาชนะด้านของ เอส ซี ยูเนียนไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เป๊ปซี่ เอ็ม เอฟ ซี เอาชนะด้านของมาโจไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เอส เค ซาบี้เอาชนะด้านไพรามไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ พี อี เอ ซี เอฟ ซี นะครับเอาชนะด้านของโคซามิเลนี่ไป ห้า ประตูต่อ หนึ่ง เบกันนิก้าสติฟนะครับเอาชนะด้านของดูโบ ซิคานะครับไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง เอฟ ซี ปีเซกนะครับพ่ายกับด้านดูก้าปาร์คไป ศูนย์ ประตูต่อ ห้า ฮอฟเฟนไฮม์พ่ายกับด้านของเอเวอร์เบิร์กไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง เอสโซโลกิ เอฟ ซี นะครับพ่ายกับทางด้านของฮาร์ดแวร์ไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม บอกโดเสมอบัว เอฟ ซี นะครับไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง <coughs> ขอประทานอภัยนะครับ เอฟ เอส วี ฮอฟติกกาสโนนะครับพ่ายกับทางด้านของ เอฟ ซี โลกไป หนึ่ง ประตูต่อสาม แกรนต้านะครับพ่ายกับทางด้านของ เอฟ ซี อาร์มิเดียเปทาซัตกาไป ศูนย์ ประตูต่อสี่ สโลเวนโลซิกนะครับเอาชนะด้านของ ที เจ ทันส์ไป สาม ประตูต่อสอง เอ็ม เอฟ เค คาวีนาบีนะครับเอาชนะด้านของฟาเลนไป สาม ประตูต่อสอง เอฟ เค ทูสลาซิตี้นะครับพ่ายกับด้านของ เอ็น เค ซิโลกิไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ โอ เอฟ เค เบลเกตพ่ายกับทางด้านของ เอฟ เค วัสไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ตามสตัดพ่ายกับทางด้านนอริชซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เอฟ เอส วิลุสเคนวานนะครับพ่ายกับด้านยูเนียนเบอร์ลินไป ศูนย์ ประตูต่อสอง ไอทักแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเอาชนะด้านไบเยิร์นอันเซนัวไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง ดูราวานนะครับเอาชนะด้านของ เอ็น เค จารูนไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง เอส วี บาเบิลสเบิร์กนะครับเอาชนะด้านแฮท่าเซเลนดอฟไป สาม ประตูต่อสอง ที เอส วี สไตบักเอาชนะด้านของอเลมาเนียอาเคนไป สี่ ประตูต่อหนึ่ง เอส จี วี ไฟเบิร์กนะครับพ่ายกับด้านของ เอฟ วี อิสเลทิเซนไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง อาตูดนะครับพ่ายกับด้านของเวิร์บเบอร์เกอร์ เอ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ เอฟ ซี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ วีนนะครับเอาชนะด้านของเวียเนอร์วิกตอเรียไป สาม ประตูต่อสองซาเลลัวนะครับเอาชนะทางด้านของ เอ็น เค โลโคโมติวาซาเก็บไป สอง ประตูต่อหนึ่ง แซงเอเตียนเอาชนะทางด้านของ ยู เอ็น เอฟ พี ไป ห้า ประตูต่อสอง เฟเนบาเช่พ่ายกับด้านเชเวชเวดาไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ดี เจ เค ทูโตเนียนะครับเสมอกับทางด้านของอาคาเดมีโตไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ลูกาโนเอาชนะด้านของปาลาโซไป ห้า ประตูต่อหนึ่งลอตไว้เสมอกับทางด้านเลติงเกนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งเซงคุลุดนะครับเอาชนะของ เอฟ ซี ลีเอสนะครับไป สี่ ประตูต่อศูนย์ เอส วี ดอตเทอร์เซนนะครับพ่ายกับด้านของฮันซ่ารอตต็อกสองไป หนึ่ง ประตูต่อสองลูเซิร์นเอาชนะด้านของ เอฟ ซี ซาร์เฮาเซนไป สาม ประตูต่อศูนย์ เฮนเฮียลูสดอมสตัดนะครับเอาชนะทางด้านของบูเวสไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ยังบอยเสมอกับทางด้านเดนโมเคียฟไป สาม ประตูต่อสาม เอฟ ซี เอลเฟนพ่ายกับทางด้านของลีแอสไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ฟอร์ตูน่านะครับ เอาชนะของแม็กฮิมนะครับไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ที เอส วี บุสบัสนะครับเอาชนะของอันจาซีลานะครับไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เวกอนโรสนะครับพ่ายกับทางด้านของ บี เอส จี เซอร์เมียไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ลูเดสนะครับพ่ายกับทางด้านวาแท็กไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เอส เอส วี จี เวลเบิร์ดนะครับเสมอกันทางด้านของ เอส พี วี จี จี เอช เวดไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ <coughs> ขอประทานไปอีกครั้งครับแว็กเกอร์บวกเฮาเซนเอาชนะด้านของฟอร์ตูน่าริเจนเบิร์กไป สี่ ประตูต่อสาม สน็อกบ็อกนะครับเอาชนะทางด้านของบูเวสไป หก ประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี เลสตาซูริกพ่ายกับทางด้านของฮองไป หนึ่ง ประตูต่อสาม ตาวาช็อกนะครับเสมอทางด้านฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ เอส จี สองพัน มูฮิมนะครับเสมอทางด้านลอสเวสไป สอง ประตูต่อสอง แลนแคสเตอร์ซิตี้ครับเสมอโบตันวันเดอร์เลอร์ ยู ยี่สิบเอ็ด ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โฮมเมดนะครับเอาชนะด้านของ ที เอส ฟาวเมียบูธไป สอง ประตูต่อหนึ่ง มาริติโมเอาชนะด้านของคันดัสไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ อาบอดพ่ายกับด้านดันดีไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง เฟลนะครับพ่ายกับด้านวิตอเรียกิมมาไลไป ศูนย์ ประตูต่อสอง เวอร์แฮมวูดเสมอทางด้านแบนฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เทอร์ลีฟยูไนเต็ดพ่ายกับด้านอาบดีนไป ศูนย์ ประตูต่อเก้า ลอมฟอร์ดพ่ายกับด้านดาเกนแฮมเลสบิดไป ศูนย์ ประตูต่อสี่ มัดล็อกทาวน์เอาชนะด้านของบักตัน เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เอฟ ซี วิมเบิลดันนะครับเอาชนะด้านของเมโทรโพลิเทนโปลิสไป สี่ ประตูต่อศูนย์ มาต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับ โลโคโมทีฟอัสตาน่านะครับเสมอเดนาโมทาบิซี่นะครับไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เอช เจ เค ฮิลซิงกิเอาชนะด้านของลาน เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ฮังเคนเอาชนะด้านของเดอะนิวเซนไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ฟาลูนคอสเตตาเอาชนะด้านเทอร์ลิฟติลาโพไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และสโลวานบาติสลาวาเสมอกับทางด้านของสวิสแฮมเพลนนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกรอบแรกและนัดแรกนะครับ ดูเคแลงนะครับเอาชนะด้านเซนต์แพทริกไป สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยทางด้านดูเคแลงนั้นได้ สอง ประตูครับจากทางด้านของลินเจนนาทีที่ ยี่สิบสี่ และทางด้านของโลโมนะครับนาทีที่ หกสิบเอ็ด ส่วนทางด้านของเซนต์แพทริกได้ หนึ่ง ประตูครับจากทางด้านของมาร์คดอยนาทีที่ เก้าสิบสาม จบเกมคู่นี้ครับดูเคแลงเอาชนะด้านเซนต์แพทริกไป สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่ถัดมาครับเป็นทางด้านของ บี สามสิบหก ทอสซาฟนะครับเสมอกับทางด้านของไพเด้ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ โอเคนะครับผมนี่เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลนะครับคืนที่ผ่านมา หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ